ปัจจุบันโรคเกี่ยวกับปอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ซึ่งอาการของโรคเกี่ยวกับโรคทางปอดส่วนใหญ่มันก็จะเป็นในเรื่องของอาการไอ อาการเหนื่อยหอบ แล้วก็ในเรื่องของทำงานได้น้อยลง หรือว่าออกกำลังกายได้สั้นลงนะครับสาเหตุส่วนใหญ่ของโรคเกี่ยวกับปอดปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าปอดเนี่ยเราเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการหายใจนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ต่างๆที่มันอยู่ในอากาศเราก็จะสูดผ่านทางจมูกเข้ามาในหลอดลมมันก็เข้าไปในปอด ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของฝุ่นควัน PM สองจุดห้า ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งพวกนี้บางทีมันส่งผลกระทบระยะยาวต่อเรื่องของการทำงานของปอดนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยโรคเกี่ยวกับปอดที่อาจจะต้องระวังเนี่ยหนึ่งก็คือขออนุญาตแยกเป็นในเรื่องของโรคปอดติดเชื้อก่อนนะครับ โรคปอดติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อาการมันก็จะไข้แล้วก็มีอาการไอนะครับ บ้านเราเนี่ยมันก็จะมีปอดติดเชื้อตามฤดูกาลหรือเราเรียกว่าในเรื่องของโรคปอดอักเสบติดเชื้อชุมชน ซึ่งเป็นโรคที่ติดเชื้อโดยทั่วไปนะครับผม แล้วก็อันดับที่สองก็คือบ้านเราที่ยังพบบ่อยอยู่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของวัณโรคปอด ซึ่งกลุ่มพวกนี้มันก็จะพบ หนึ่งแสนคนยังมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคนโดยโดยเฉลี่ยนะครับที่พบ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นในกลุ่มโรคติดเชื้อที่ต้องมีความระมัดระวัง ปัจจุบันที่จะมี ข่าวเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นติดเชื้อไวรัส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิดนะครับ ปัจจุบันก็แนวโน้มก็ค่อยๆ พบน้อยลง ความรุนแรงก็น้อยลง แต่ก็ยังจะมีในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ ซึ่งก็มีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันในเด็กเนี่ยก็อาจจะมีข่าวในเรื่องของ อาร์ เอส วี ที่ที่พบแล้วอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มโรคติดเชื้อ ส่วนอันดับที่สองก็จะเป็นพวกกลุ่มโรคปอดจากการทำงาน เช่นในกลุ่มคนไข้ที่ทำเหมืองหรือว่าเจียหิน หรือว่าในเรื่องของการลอกฝ้าเพดาน กลุ่มพวกนี้มันก็มีโอกาสที่จะพบโรคปอดจากการทำงานบางส่วนได้ แล้วก็อันดับที่สามก็คือในเรื่องของมะเร็งปอด ซึ่งเราก็พบในกลุ่มคนอายุน้อยลงเรื่อยๆ สาเหตุก็อาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็น PM สองจุดห้า อาจจะเป็น genetic หรือว่าพันธุกรรมที่ถ่ายทอดมานะครับ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดสำหรับมะเร็งปอดก็ยังคงเป็นในเรื่องของการสูบบุหรี่เป็นหลักอยู่ คำว่า PM สองจุดห้า เนี่ยมันหมายถึงว่าอนุภาคของฝุ่นควันที่มันค่อนข้างเล็ก ก็คือมีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนนะครับ ฝุ่นควันหรือว่าละอองที่มันมีขนาดเล็กลงเนี่ยมันก็จะผ่านจากขนจมูกลงมาในหลอดลมแล้วก็เข้าไปสู่ในปอดได้ ซึ่งมันก็จะ กระตุ้นทั้งกระบวนการอักเสบรวมถึงกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้ในบางคนที่อาจจะมีพันธุกรรมบางอย่างที่ผิดปกติไปนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมทางคุณหมอที่อยู่ทางภาคเหนือในส่วนที่เขาได้รับผลกระทบต่อฝุ่นควัน PM สองจุดห้า เยอะๆเนี่ยเขาถึงออกมาเตือนในเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งโรคปอด พื้นที่อื่นๆที่มีการพบเจอฝุ่นควัน PM สองจุดห้า เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็กระตุ้นที่ทำให้เกิดกระบวนการอักเสบได้ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเด็กเล็กเนี่ยเขาก็อาจจะมีอาการในเรื่องของไอเยอะหอบเยอะเหนื่อยเยอะ หรือว่าในกลุ่มคนสูงอายุเองที่มีอาจจะมีโรคปอดอยู่เดิม เช่นเป็นหอบหืดถุงลมโป่งพอง ในช่วงไหนที่มันมีการ เพิ่มขึ้นของ PM สองจุดห้า แล้วกลุ่มคนสูงอายุที่เขาได้รับเข้าไปนะครับมันก็อาจจะกระตุ้นทำให้โรคที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยมันมีการกำเริบหรือว่าเป็นเพิ่มมากขึ้นได้ คอนเซ็ปต์ของบุหรี่ไฟฟ้านี่ก็คือการที่เอาสารที่มันเป็นสารระเหยนะครับเป็นเป็น liquid เป็นสารที่เป็นสารน้ำมาผ่านกระบวนความร้อนทำให้เกิดอาการไอแล้วก็สูดเข้าไปในปอดครับซึ่งจริงๆเราก็ยังไม่ได้ทราบชัดเจนว่า สิ่งที่เขานำมาผสมในบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นอะไรบ้าง ซึ่งมันก็แน่นอนว่าสิ่งที่เราสูดเข้าไปในปอดโดยตรงนะครับมันก็ส่วนมากแล้วมันก็จะมีกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการอักเสบนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอาการทางปอดได้ซึ่งมันก็ตอบยากเพราะว่า บางคนก็จะรู้สึกว่าเราก็สูบมาตั้งนานไม่เห็นเป็นอะไรเลยเพื่อนเราก็สูบไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่ สูดเข้าไปแล้วบางทีก็ทำให้เกิดโรคได้นะครับคนพวกนี้บางคนที่ ได้รับผลกระทบแรงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของอาการเหนื่อยอาการหอบแล้วก็ปอดเป็นฝ้าได้ซึ่งซึ่งในพื้นที่ของเราเนี่ยก็พบอยู่เรื่อยๆสำหรับ กลุ่มคนอายุน้อยลงเรื่อยๆสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เริ่มมีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็มีเรื่องของปอด เป็นฝ้าหรือว่ามีจุดปัจจุบันข้อมูลเรายังมีไม่ค่อยมากเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะเกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าในระยะยาวนะครับ เคยมีเด็กที่ประมาณยี่สิบสองนะครับที่เป็นมะเร็งปอดอันนี้ก็แต่อย่างที่บอกพอมันเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยเขาก็ มันก็จะเป็นระยะท้ายๆไปแล้วน่าจะสูบบุหรี่มวนอยู่ประมาณสองปีตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วก็มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าอีกสองปีแต่ก็แต่ก็พูดยากจุดไหนที่เป็นเหตุแต่ว่าจุดที่มาเจอเราเนี่ยก็คือด้วยวัยของเขาจึงถือว่าค่อนข้างน้อยแต่ว่าเราก็ทำการตัดชิ้นเนื้อปอดแล้วก็พิสูจน์ออกมาเป็นมะเร็งจริงคือถ้ามันเป็นระยะท้ายๆแล้วคือมีอาการปุ๊บเนี่ยส่วนมากส่วนมากนะมักจะเป็นระยะท้ายๆไม่ค่อยตอบสนองต่อการรักษาเพราะว่าถ้าเป็นในระยะต้นๆในส่วนการผ่าตัดมีโอกาสที่จะหายขาดได้ถ้าติดตามการรักษาต่อเนื่องนะหรืออาจจะเป็นการผ่าตัดบวกการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการรักษาที่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นเช่นถ้าสมมติว่าชิ้นเนื้อเนี่ยมันตอบสนองต่อยาพุ่งเป้าหรือว่าภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยครับเขาก็อาจจะยืดระยะเวลาของ ตัวโรคออกไปได้นานเพิ่มมากขึ้น